รายการนี้ผลิตเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ โดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ ผลิตรายการโดย Icemedia ภูมิใจเสนอ รายการ outfocus
เธอ เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้าง
ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงศูนย์ภูฟ้าพัฒนานะครับ ซึ่งห่างจากอำเภอบ่อเกลือมาเป็นระยะทาง ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะฮะ ตามเส้นทาง หนึ่งสามสามสาม นะครับ เดี๋ยวด้านบนเนี่ยจะมีในส่วนของโครงการต่างๆมากมายนะครับ ความสวยงามจะเป็นยังไงนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวด้านบนนะฮะ เราจะขึ้นไป
มหัศจรรย์เมืองไทย
ตามผมมาครับ
สิ่งเหล่านั้นรออยู่ เธอจะไปกับฉันไหม และเธอจะพบอะไร พบอะไรมากมาย
แล้วก็นะฮะลูกทัวร์ของพี่เขาครับนะฮะต้องบอกว่าทรหดมากครับ <laughs> นี่จากที่ไหนนะครับ
มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพนะครับ
ชื่อด้วยขอชื่อด้วยนะขอชื่อด้วย
อ่าชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อแป้ง
ชื่อแป้งนะฮะคุณแป้งครับสังเกตที่ขาครับคุณผู้ชมนะฮะอ่าจากกรุงเทพถึงจังหวัดน่านนี่ก็โอ้ยหลายร้อยกิโลนะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะเราอยู่ที่ภูฟ้าพัฒนานะครับ คุณแป้งเข้ามาถึงภูฟ้าครับคุณผู้ชม และสามารถท่องเที่ยวได้นี่แหละผมบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ใจนะครับ ไม่ว่าคุณจะร่างกายยังไงเนี่ยสามารถที่จะมาได้ด้วยใจจริงๆโอ้คุณแป้งเก่งมากครับ
หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้
ครับตอนนี้ผมอยู่หน้าศูนย์นะครับภูฟ้าพัฒนาซึ่งด้านในเนี่ยก็ จะมีผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์จาก ศูนย์ฝีมือแรงงานนะครับแต่ว่าตอนนี้เข้าไปชมด้านในก่อนครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่คุณอยากจะมาซื้อกันบ้างนะฮะเผื่อว่านะฮะภาพจากรายการ outfocus นะฮะจะทำให้คุณรู้สึกอยากจะได้นะฮะก็ตรงมาได้ที่จังหวัดน่านนะครับกับภูฟ้าพัฒนาครับ
Miracle
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้วิถีชีวิตและก็วัฒนธรรมของเผ่ามะบรินี่เรามีไกด์นะฮะไกด์มาแนะนำเราด้วยนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปครับ สวัสดีครับ พี่ ชื่ออะไรครับ
ชีวิตนะครับ
พี่วีระนะครับอ่ะนะฮะก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในนะครับกับพี่วีระนะครับก็ไปดูว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับตามผมมาครับตามผมมาครับ
จากไกลหรือไกล แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป
ใช้ระยะทางในการเดินตรงนี้ประมาณครึ่งกิโล
เก้าร้อยเมตรนะครับเก้าร้อยเมตรเกือบครึ่งกิโลนะครับ
ก็ประมาณห้าร้อยเมตร ครึ่งกิโล
ครึ่งโล
ฮะครับ
ครับครับ
ถ้าต้นต้นไม้ใหญ่ๆถ้าเขาในป่าเราไปเจอต้นไม้ใหญ่ๆนี่ถ้ายางออกมาเราอย่าไปใกล้เดี๋ยวเราไม่สบายก็ได้นะครับ
ก็คือคือต้นนี้ถ้าเกิดมียางออกมานี่คือห้ามเข้าใกล้
ใช่ครับไม่
เป็นเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะว่าคนที่ไม่สบายนะครับ
อืม
เด็กหรือผู้ใหญ่นะครับต้นนี้นะครับ
ครับ หมู่บ้านนี้เขาก็จะจะบอกไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรนะฮะที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาก็จะบอกนะครับเมาะลืม
เมาะลมงอนะครับเมาะลมงอนะครับเวลาเราคันออกเป็นตุ่มเล็กๆนะครับ
มะเงาะเมาะลืมงอน
เราก็เอา
อ๋อแก้ปวดผื่นคันได้
ครับเราก็ตัดกระบอกไม้ไผ่นะครับเอามาตวงน้ำนะครับ ให้น้ำมันออกมาเราก็เอามาเช็ด ตามที่ออกตุ่มนะครับ ที่สีแดงๆนะครับ หัตถกรรมของผู้ผู้หญิงนะครับ
อันนี้คือผู้หญิงต้องทำ
ครับบอร์ดนี่นะครับ บอร์ดที่หกแล้วครับ การหานะครับ หาเพื่อนนะครับ
อันนี้คือเครือ
เครือมันนะครับ แล้วก็ตัด
เครือเครือทับ
เอามาตากแห้งอีกทีนึงนะครับ
ตากแห้งอีกทีหนึ่ง
ครับแล้วก็มาพันลำแข้ง
พันลำแข้งนะฮะที่ผมบอกว่าผู้ชายทำไม่ได้นะฮะ
ครับคนมันเยอะนะครับผู้ชายนะครับ
<laughs> คนมันเยอะ
อะไรนะครับ การพันนะครับ
แล้ว
การย้อมสีนะครับ
อ่าฮะครับ
นี่โคเชนะครับ ที่เขาใส่โทรศัพท์มือถือนะครับ
อ๋อ
การการย้อมสีนะครับ มันก็ ไม่มีมากนะครับ
อ๋อ
ก็มีอีกสามอย่างเท่านั้นนะครับ ที่เขาจะย้อมสีสี
ก็ อันนี้คือที่ที่ทำไว้ย้อมสี
ครับ อันนี้เป็นสีขมิ้นนะครับสี
เอาสีขมิ้นก็คือทำเป็นสีเหลือง
สีสีเหลืองสีส้มก็แล้วแต่นะครับ
อ่า ฮะ
แล้วก็
อันอันนี้ทำอะไรกันครับเนี่ย
อันนี้ก็ ทำเป็นกระเป๋านะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้อยู่บ้านเฉย
ย่ามนะครับ ครับ อันนี้ก็มาทำงานก็ว่างๆเขาก็ทักนะครับ
ๆอ๋อว่างๆอ๋อ
อันนี้ก็เป็นรากไม้นะครับ
ครับอันนี้เวลาทำเสร็จแล้วไปไปที่ไหนครับ
สิ่งส่งสินค้าข้างบนนะครับก็ขายต่อ
อ๋อข้างบนที่ศูนย์ที่นู่นเลยฮะหรือตรงแค่ตรงหน้าหมู่บ้านตรงนี้
ที่ ที่ที่ลานจอดรถตะกี้นะครับ
อ๋อ ขอบคุณพี่วีระแล้วก็พี่ ประสิทธิ์นะครับทั้งสองคนมากนะสำหรับผู้แนะนำแล้วก็เป็นคนพาผมเข้าไปชมนะฮะในวันนี้มีความสุขมากครับขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับ ด้านล่างนี้เป็นสวนชาอู่หลงนะครับเดี๋ยวเราลงไปชมกันฮะว่าเขามีการดูแลยังไงนะเดี๋ยวเราตามลงไปฮะ ก็ต้นชาอย่างที่เห็นครับ ใบชาอันนี้คือใบชาที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับ ถอนหญ้า อันนี้ก็จะเป็น นี่เขาจะเขาจะดูแลจนจนใต้โคนเลยนะ จะมีการถอนหญ้า แล้วที่เขาไปทำที่เขาจะเก็บไปนี่ก็คือเป็นยังไงยอดอย่างเงี้ยเหรอฮะหรือยังหรือจะใบอย่างนี้
จะเป็นยอดนี่เจ้า
อ๋อยอดอ่อนๆ โอ้โห
หนึ่งยอดนี่แล้วก็สองใบนี่เจ้า
อ๋อ
นี่มันกำลังฮื้อน้ำกำลังแตกยอด เพราะว่า ประมาณสัก แหมช่วงหนึ่งก็ เก็บได้เจ้า
ครับ แต่ว่าช่วงนี้คือเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วใช่ไหมครับ ครับผม ครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
และเธอจะพบอะไร Miracle Thailand Pack up your dreams You just have
ตอนนี้เราเข้ามาในหมู่บ้านศพมางนะครับก็ มาเดินดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวเราลองไปถามชาวบ้านดูนะครับว่า ที่นี่เขามีอะไรน่าสนใจบ้าง ครับ จะเดินมาในหมู่บ้านเนี่ยก็จะ เป็นชุมชนแต่ว่าทางเข้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกเป็นคอนกรีต ก็จะเป็น บ้าน ก็ยังมีวิถีชีวิตเก่าๆอยู่นะก็ มีสังเกตจากบ้านนะฮะก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับก็ยังมีเป็นไม้ไผ่แขวนอยู่ ครับอย่างเงี้ยนะครับ
จากป่ามา อะไร
เอ้ยเขากินยังไงครับเนี่ย
ต้มกับลาบ
ฮะ
ใส่แกงผักกาดไง
คือหั่นนี่เลยเหรอฮะ
จ้า ชิมดู เป็นไง
เผ็ดมันรู้สึกแบบรสชาติมันหอมๆนะมันออก แต่แต่เขาเขากินกัน อ๋อครับ
ไกลหรือใกล้ แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์
ครับตรงนี้นะฮะเป็น ลำน้ำว้านะครับ ลำน้ำที่หล่อเลี้ยงชุมชนนะฮะที่นี่รวมไปถึงนะฮะตรงนี้เนี่ยนะฮะ สำหรับลำน้ำว้าก็จะมีกิจกรรมในการล่องแก่งต่างๆนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะล่องแก่งนะฮะก็ติดต่อกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเที่ยวก็สอบถามกันที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะก็จะแนะนำมาที่นะฮะลำน้ำว้านะครับ แม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับใน ภูเขานี่ก็ นะครับถ้าเกิดใครได้มาแล้วก็อาจจะ นึกถึงนะครับวิถีชีวิตแบบชาวบ้านทั่วไป ทำมาหากินด้วยการทำเกษตรกรรมนะครับแล้วก็การหาของป่า มาขาย
และยังมีความสุขใจ จากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในระหว่างทาง
น้องนายพาผมมาถึงตรง เอ่อเขตอนุรักษ์ปลาวังควายไกด์เราพามาที่นี่นะฮะกับมัคมัคคุเทศก์น้อยนะครับของบ้านสบมาที่นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่าเป็นยังไงปลาตัวใหญ่หรือเปล่า เอามาให้ น้องนายเคยเอามาให้ไหม
จับไม่ได้ค่ะ
จับไม่ได้ แล้วเคยมีคนลงไปจับมันไหม
ก็มีค่ะ
อ๋อก็มีเขาเอาไปทำอะไร
เขาก็เอามาขายค่ะ
เอามาขาย ก็น้องนายพาผมข้ามไป ไปไม่ไม่ไม่ข้ามนะฮะไปถึงแค่ตรงประมาณสักออกจากสะพานไปประมาณนึงไม่ถึงร้อยเมตรแล้วก็นะฮะเห็นปลานะครับที่ชาวบ้านเขาอนุรักษ์ไว้นะครับแต่ว่าที่นี่เขาเป็นเขาเรียกว่าปลาปลาวังควายนะครับแต่ว่าที่เรารู้รู้จักกันก็คือปลาคังนั่นเองตรงนี้เยอะมากครับต้องขอบอกว่าสุดยอด น้องนายเนาะ คุณผู้ชมครับนะฮะเมื่อกี้ไปดูปลา ปลาวังควายมาแล้วนะฮะตอนนี้เรามาดู เขาทำสาย อันนี้เขาต้องผ่านนี้ก่อน นะฮะ สวัสดีครับ นะฮะ เดี๋ยวมาสอบถามนิดนึงอันนี้อันนี้คือขบวนการคุณลุงอะไรครับเนี่ย
เหรียญ
คุณลุงเหรียญ ลุงเหรียญอันนี้เขา คือทำอย่างนี้แล้วเอาไปเอาไปทำอะไรต่อครับเนี่ย
ก็เอา ออกมาแบบนี้ครับ
เราต้องบีบมาอย่างนี้อันนี้คือคือคือเก็บมาจากสวนเลย
ครับ
นะครับอันนี้คือต้มแล้วนะครับที่เราเห็นในน้ำเชื่อมอร่อยอร่อยนะครับคุณผู้ชม ก็จะเนี่ยฮะขั้นตอนการการผลิตนะฮะในการแปรรูป คือคือคือต้องต้องบีบทีละลูกอย่างเงี้ย
ครับที่ละลูก
ครับ โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จครับเนี่ยลุง
ก็วันสองวัน
วันสองวัน เคยทานแล้วเนาะ
เคยทานที่เขาขาย
เออที่เขาขายแล้วคือใส่น้ำเชื่อมแล้วใช่ไหมครับคุณลุง ก็ถือว่าเป็น เป็นเกษตรชุมชนนะลุงเนาะ นะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะสำหรับคุณลุงเหรียญมากครับ ครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็นะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็เดินทางกลับกันนะฮะสำหรับใครที่มาท่องเที่ยวก็แวะมาที่บ้านริมว้านะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ในส่วนของชุมชนที่เขา ร่วมมือกันจับมือกันก็จะมีน้องนายนะฮะในส่วนของอันนี้ก็จะเป็น อยู่ในในส่วนของบ้านริมว้าใช่ไหมครับแล้วก็พาคุณได้มาชมนะฮะในครับวันนี้รายการ outfocus นะฮะกับรายการที่พาคุณมาเที่ยวนอกกรอบนะครับมาในที่ต่างๆที่คุณไม่เคยได้มานะครับแล้วก็พารู้จักสิ่งต่างๆที่คุณไม่เคยได้สัมผัสวันนี้นะฮะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกับรายการ outfocus ครับน้องนายทำนี้แล้ว outfocus
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง